ผมชื่อบุ๊ก ทำงานเป็น call center ของธนาคาร
ฉันฝากเช็คตั้งหลายวันแล้วอ่ะทำไมเงินไม่เข้าสักทีคะเนี่ย
ผมกดโอนเงินสองร้อยแต่เช้าแล้ว ยังไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ยกว่าจะได้คุย ให้รอสายอะไรนั่งหนาวเนี่ย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ยจนกระทั่งมีเสียงเธอนี่แหละ ที่จะมาดึงผมออกจากที่ที่ผมอยู่ตอนนี้สักที ผมอยากจะชวนคุณมาทำธุรกิจร่วมกัน
นึกว่าจะชวนออกมาทำอะไร ขอบาย ไม่สนใจค่ะ
เดี๋ยว มันไม่ใช่ธุรกิจหลอกลวงกระจอกกระจอกที่คุณคิดหรอกนะ ก่อนอื่นผมขอแนะนำทุกคนให้รู้จักกันก่อน นี่ต็อก
안녕 코치님 어떡해
เขาคือคนที่แกะ password และล้วงข้อมูลต่างๆเป็นอาชีพ
ว้าว oh my god
ซื้อมากอดด้วย เออเออเอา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 ดีดีเออเออเอาเอาดี
คนต่อมา
อ่า เดี๋ยวผมขอลองเรือนนี้หน่อยนะครับ
เอ็กเขาเป็นเซเลบบนโลกออนไลน์
เดือนนี้ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
ถ่ายปุ๊บ อัพ status ปั๊บ คนสุดท้ายคือคนสำคัญ ต้องมีบุคลิกที่น่าเชื่อถือ มีความเป็นผู้นำ
กูคือนายก
เกิด
พวกมึงรู้จักไหม นายกแห่งเทวดาทั้งปวง
นี่เหรอ มีความเป็นผู้นำน่าเชื่อถือ
นี่ไงผู้นำ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอจาบจ้วงอัญเชิญนายก
ขอจาบจ้วงอัญเชิญนายกนำขอพรด้วย พวกนายเคยพูดถึงอะไร หรืออยากได้อะไร แล้วอยู่ๆมันก็มีโฆษณาเด้งขึ้นมาในแอปโซเชียลเหมือนมันรู้ใจเรามากๆไหมเราจะใช้วิธีการเดียวกับที่แอปโซเชียลพวกนี้นี้ใช้ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้กลายเป็นสำนักดูดวงที่แม่นที่สุดในโลก แถมไม่มีหลักฐานทิ้งไว้ด้วย
อาชญากล คน ห้าจี เริ่มเสาร์ที่ สี่ กันยายนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที